<Yep. S 2> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะวันนี้แบบจะพาทุกๆคนมาดูห่องใต้ดินแบบจะมาดูความลกของห่องใต้ดินแบบว่าบิลลี่ทําอะไรในห่องใต้ดินแบบจ้าเดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ามาดูกันว่าห้องใต้ดินแบบลกขนาดไหน so <laughs> ยังลกเลยจ้ะ ูดเพราะว่าบิลลี่ทำห้องออฟฟิศของบิลลี่จ้ะแล้วก็ห้องดูทีวีให้ลูกๆเนาะห้องเล่นเกมให้ลูกๆเราที่นี่เราก็เลยจะย้ายของจัดห้องใต้ดินใหม่จ้ะเนี่ยเดี๋ยวจะพาดู คืนนี้ยังใส่มดคืนแหละที่เราต้องทำความสะอาดเนี่ยแล้วก็จัดหองใหม่จ้ะ yeah, <laughs> บิลลี่บอกว่า nice ตรงออฟฟิศ uh, ของแหวนะ่ะอย่างโลกรวยก็ใช่แล้วะก็บิลลี่น่ะขนของมาไว้ตรงนี้น่ะด้วยอย่างโลกเลยเดี๋ยวพามาดูออฟฟิศบิลลี่จะ้ะ บิลลี่บอกว่าออฟฟิศบิลลี่นะยังสะอาดแค่นี้เท่านั้นตอนเดี๋ยวดูออฟฟิศบิลลี่กันจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะโอ้ยังไม่เรียบร้อยดีจ้ะเดี๋ยวบิลลี่ต้องรอ ทำประตูก่อนปิดประตูเข้าไปเราจะให้เดือูพรมเรียบร้อยแล้วรอโต๊ะทำงานบิลลี่เนาะ oh, All right. ก็แหวนอันนี้คลีนอัพแล้วบอกบิลลี่ไปทำความ <All right. S 1> สะอาด <No. S 1> เลย <laughs> แมวบอตามแบบไปทุกที่เลยจ้ะล้ำรวยเดี๋ยวตามไปเก็บกวาดด้านหลังกันจ้ะมาดูกันว่าแบววก็บิลลี่จะทำความสะอาดอ่องนี่ได้ดีเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้ะ Oh, Sweet, it's not over here. No. <laughs> oh, right here. Yeah. This this is done, right? This is trash. We'll do the candles on. Mm. -hmm. I'm in hygiene products. <laughs> big wipes. And I use a shelf for mm -hmm. candles and Bye. Okay.

About these guys, you're never going to that. Hey, when we hit social chaos and the zombies come, we might want insects. You look like Andy <laughs> Warhol. You look like mommy. Oh come on, you're messing it up. <laughs> you look like me, Ma. See you later, everybody. Swati Cup. See Swati Cup? See Swati Cup. Swati Cap. Swati Cap. I'm oh, a girl. Bye-bye. Bye bye. bye, -bye.